ขอกินเครื่องในหน่อย สยองปอบที่สุรินทร์ ยายปอบ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนนั้นพ่อเราอายุครบบวช เลยถือโอกาสบวชแทนคุณพ่อแม่ และบรรพบุรุษ ซึ่งตรงกับวันครบรอบวันตายของคุณทวดพอดี หลังจากพ่อบวชได้ไม่นาน อยู่ๆคุณทวดก็เกิดล้มป่วยขึ้นมา ทั้งๆที่คุณทวด ปกติแล้วร่างกายแข็งแรงมาก ความจำดีสายตาดี เดินเหินคล่องแคล่ว ตอนนั้นคุณทวดอายุร้อยกว่าปีแล้ว ท่านเอาแต่เพ้อบอกว่าเห็นทีข้าจะไม่รอดแล้วกระมังวะคราวนี้ อีปอบมันจะมากินข้า ตอนนั้นปู่ก็ได้แต่ปลอบ บอกไม่มีอะไร เดี๋ยวปู่จะไล่มันไปเอง คุณทวดก็บอกไปอีกว่า ถ้าเองไม่เชื่อ ก็คอยดู มันจะมาบ้านเราภายในสองสามวันนี้เป็นแน่ ก็จริงตามที่คุณทวดบอก วันรุ่งขึ้น มียายแก่คนหนึ่ง ที่บ้านอยู่คนละฝั่งคลอง ร้อยวันพันปี แกไม่เคยมาบ้านปู่ แต่วันนี้แกกลับพายเรือมาจอดที่ท่าน้ำหน้าบ้าน แกมาหยุดยืน ตรงตีนบันได ร้องบอกจะมาเยี่ยมคุณทวด ปู่เดินลงมา พร้อมกับนึกถึงคำคุณทวดที่เคยบอก ปู่เลยบอกขึ้นไม่ได้ ท่านหลับแล้ว อย่ารบกวนเลย ยายคนนี้ก็ดึงดันจะขึ้นบ้านให้ได้ แต่ปู่ไม่ยอม แกเลยกลับไป คุณทวดทักปู่ว่า นั่นไง มันมาแล้ว มันไม่มีทายาท มันจะมาหากินข้าแล้วปล่อยปอบลงคนในบ้าน ปู่เลยบอกไปอีกว่า ถ้ามันยังมาอีก เห็นดีกันแน่ รุ่งขึ้น ยายคนนั้นก็ยังมาวนเวียนไม่ลดละ แต่ไม่กล้าขึ้นบ้าน เพราะปู่นั่งสวดมนต์อยู่บนบ้าน ได้ล้อมสายสิญจน์อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้คุ้มครอง ส่วนคุณทวดท่านก็นึกถึงชายผ้าเหลืองของพ่อเราให้หนุนนำ วันที่สาม ยายที่ว่าเป็นปอบก็ยังมาวนเวียนไม่เลิก คราวนี้ปู่ทนไม่ไหว เลยออกมาด่า ยายปอบเลยแลบลิ้นยาว เลียรอบปากตัวเอง แล้วร้องบอกว่า เดี๋ยวกูจะเข้าไปกินคนแก่บนบ้านมึง เตรียมตัวไว้ ค่ำคืนนั้นปู่ไม่นิ่งนอนใจ เอาหม้อดินเผา ในครัวมาคว่ำลง เขียนชื่อยายคนนั้นด้วยมีด ลงอักขระตรงขี้เถ้าดำๆ ตรงก้นหม้อ พร้อมว่าคาถาแล้ว เอามีดปาดเขม่าดำนั่นออก รุ่งขึ้น รู้ผลเลย เพราะยายคนนั้นผมร่วง กลางหัวจนล้าน แล้วชาวบ้านก็พากันรู้ว่า ยายคนนี้เป็นปอบ กี่วันไม่ทราบได้ จู่ๆยายปอบก็ตาย สามียายปอบคนนี้ก็เอาศพยายปอบข้ามคลองมาไว้ที่วัดพ่อบวช ข่าวว่าวัดฝั่งนู้นไม่รับศพไว้ เพราะกลัวปอบ และชาวบ้านก็พากันขับไล่ คืนสวดคืนแรกพ่อเล่าว่า ทั้งๆที่แกเพิ่งตาย แต่แกกลับมีเลือดน้ำหนอง ไหลหยดออกจากโลง พระที่มาฉันเช้าในงานก็ฉันกันไม่ลง เพราะกลิ่นเน่าที่รุนแรง กับหยดน้ำเลือด หยดน้ำหนองที่ไหลลงพื้น มีอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนั้นเป็นคืนแรกที่มีการรับประเคนน้ำชา หลังสวดศพเสร็จ พ่อบอกกาน้ำชาของพ่อทำไมมันเบาผิดปกติ พ่อเลยขอให้เปลี่ยน พระอีกรูปท่านไม่สงสัยอะไรเลย ท่านบอกไม่ต้องเปลี่ยน ท่านรับเอง พอท่านเริ่มดื่ม ถึงกับต้องคายออกมา เพราะมันคือน้ำเหล้า พ่อคิดเอาว่ายายปอบคงจงใจแกล้งพ่อ ให้ฉันเหล้า จะได้เกิดการอาบัติ จึงทำให้น้ำชากลายเป็นเหล้า ดีที่พ่อมักจะระวังของกินอยู่เสมอ เพราะปู่เตือนเอาไว้ ไม่เช่นนั้นอาจกลายเป็นพระปอบได้ หลังจากยายคนนั้นตาย สามีแกก็ขายบ้าน แล้วย้ายเข้าไปอยู่ที่อื่น ส่วนชาวบ้านก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า ยายปอบแกจะมาปล่อยเชื้อปอบใส่ใคร ซึ่งไม่ไกลเลย คนที่ได้รับมรดกตกทอด กลายเป็นปอบเป็นยายข้างบ้านแกนั่นเอง และยายคนนี้ก็ยังมีลูกสาวอีกด้วย แต่เนื่องจากสามีของยายที่ถูกปล่อยไว้มาสิงนั้น แกมีวิชา แกเลยทำการกักขังวิญญาณปอบ ไม่ให้หากิน เวลาปอบในร่างยาย มันหิว แกก็จะร้องโหยหวนดังทั่วคุ้งนา ข้ามฝั่งคลองกันเลย ไม่นาน ลูกสาวแกก็ได้รับเชื้อปอบ เลยหนีเข้ากรุงเทพ ต่อมายายคนที่โดนปอบสิง ก็ตาย พอปอบมันออกหากินไม่ได้ มันเลยกินยายคนนี้แทน ก่อนยายคนนี้จะสิ้นใจ สามีแกก็ได้จับปอบลงกระบอกไม้ไผ่ เอาไปเผาที่วัด พอปอบออกจากร่างยาย ยายก็ตายในร่างทันที แต่ร่างกายยายเน่าเร็วมาก เพราะปอบที่สิง มันกินยายจนแกตายไปหลายวันแล้ว แต่ที่ยังหายใจอยู่ได้ เป็นเพราะผีปอบอยู่ในร่างแกนั่นเอง ส่วนเรื่องที่ว่า ยายคนแรกทำไมเป็นปอบนั้น แกเป็นคนไทยเชื้อสายลาว เหมือนทวดและทวดของเรา แกเป็นคนไทย เชื้อสายลาว แต่ไม่แน่ใจว่า ลาวอะไรลืมถามพ่อ แต่แกเล่นของสายดำแล้วรักษาของไว้ไม่ได้ เอาไม่อยู่และผิดครู จึงกลายเป็นปอบ หลังจากนั้นมา ก็ไม่มีเรื่องปอบมารบกวนให้ชาวบ้านหวาดกลัวอีกเลย ปอบเมืองสุรินทร์ เรื่องนี้ ส่งเข้ามาจากคุณอ้ำครับ คุณอ้ำเล่าว่า เราเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ อยู่แถวอำเภอสำโรงทาบ เรื่องเพิ่งจะผ่านมาได้ไม่นานนี้เอง คือคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านเรา เขาบอกกันว่า ในหมู่บ้านเรา จะมีวิญญาณร้าย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผีปอบ แต่เราก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยสนใจ จนกระทั่ง เราตั้งท้องและคลอดลูก วันนั้น เป็นวันที่เราออกจากโรงพยาบาลวันแรก เราก็กลับมาถึงบ้าน บ้านเราจะมีอยู่สองหลังติดกัน เป็นบ้านสองชั้น กับบ้านนอกดาว เราก็พาลูกไปนั่งเล่นที่บ้านเล็ก พอลมมันเย็น ระหว่างนั้น ก็มีชาวบ้านรวมถึงยายแก่คนหนึ่ง มาเยี่ยมเรากับลูกที่บ้าน เป็นคนในหมู่บ้านเรานี่แหละ แต่พอแม่เราเห็นก็บอกว่า เขาลือกัน ว่ายายคนนี้เป็นปอบ แต่ก่อน ที่ยายเขาจะมานั้น แม่เราได้ไปเอาว่านไพร ที่เขาว่ากันผีได้ มาใส่ไว้ใต้ที่นอนของลูกเรา ยายคนนั้นก็ดูจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ เขายืนอยู่ข้างนอกแทน ทั้งๆที่ชาวบ้านทุกคน เขาเข้ามาข้างในกันหมด แล้วพอยายเขาจะกลับ เราเห็นเขาจ้องที่ลูกเรา ตาแข็งจ้องแบบไม่กระพริบเลย พอตกเย็น ลูกเราก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย วันนั้นแฟนเราออกไปกินเหล้ากับเพื่อน โทรหาก็ไม่รับสาย จนดึกประมาณห้าทุ่มน่าจะได้ เราเลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามหาแฟนอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งห่างกันประมาณสิบกิโล พอเราขับรถออกจากหมู่บ้านไปได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตอนดึก ทางมันก็ค่อนข้างเปลี่ยว เราก็มองที่กระจกหลังว่าจะมีรถขับมาไหม แต่สิ่งที่เราเห็นกลับไม่ใช่รถ แต่มันเป็นเหมือนอะไรตะคุ่มตะคุ่มตามมาใกล้ๆ เรามองเห็นแค่เงา เป็นเงาดำๆ พอละสายตาแล้วกลับไปมองอีกครั้ง คราวนี้ชัดแจ๋วเลย เป็นยายแก่คนเดิมในหมู่บ้าน ดวงตาแกแดงก่ำเหมือนเลือด กำลังวิ่งมาที่รถของเราอย่างเร็ว เราตกใจมาก ไม่เคยเจออะไรน่ากลัวแบบนี้มาก่อน ตอนนั้นเราบิดแบบไม่คิดชีวิตเลย คืนนั้นทำเอาเราไม่กล้ากลับบ้าน แต่ใจก็เป็นห่วงลูก เลยให้หลานของแฟน ขับรถมาส่ง พอกลับถึงบ้าน คืนนั้นเรานอนไม่หลับ แถมยังได้ยินเสียงร้องของคนแก่ดังแว่วมาทางหน้าบ้าน บอกว่า ลงมาหากูหน่อย กูขึ้นไปเอามึงไม่ได้ กูขอกินเครื่องในหน่อย ซึ่งแม่เราได้ยิน แม่เราโมโหเลยเอาสายสิญจน์พันกับมีดเล่มใหญ่ถือลงไป แต่ปรากฏว่าไม่มีใคร แม่เราก็เลยกลับขึ้นบ้าน แต่ก็มีเสียงแว่วตามหลังมาว่า กูหิว กูอยากกิน เรากับแม่นี่ต้องสวดมนต์กันยกใหญ่ แทบไม่ได้นอนกันเลย พอรุ่งเช้ามา เราก็ไปเล่าให้ป้าข้างบ้านฟังว่า ปอบมันคงอยากกินเด็กอ่อน พวกนี้ถ้ามีเด็กเพิ่งคลอด มันจะได้กลิ่นโดยไม่ต้องมีใครไปบอก มันจะไปหาเอง ตั้งแต่นั้นมา เราเลยต้องเอาว่านไพร ผ้ายัน พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ติดไว้เต็มบ้านเลย ซึ่งปัจจุบัน ยายเขาก็ยังมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านเราเกือบทุกวัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนสยองปอบที่สุรินทร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าใครไม่เชื่อ ก็คิดซะว่าอ่านเพื่อความบันเทิง ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ